สวัสดีครับ พบกันรอบเย็นอีกนะครับ กับอุ๊บวิริยะ ชาแนล นะครับ โอ้วันนี้รับรองว่ามีประเด็นร้อน Talk of the Town แน่ ๆ เลย ฟาดมาแม่ฟาดกลับ แฉจะเฉามาเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าคอนโดพี่อุ๊บนะครับ ที่อยู่ไม่มีปัญหานะครับ ยังอยู่ได้นะครับ ไม่มีใครมาไล่ ไม่ต้องหาบ้านใหม่ก็ยังอยู่ได้นะครับอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่าเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างแต่อย่าลืมนะครับ คืนนี้ช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ทนายโนบิตะ มีสามหัวข้อใหญ่ว่าทำไมไม่อยู่ช่วยสองผัวเมียนะครับ โอเคนะครับ อ่า คุยกันเลยนะครับอ่าเอาเอาเอาซับอยู่ซับ อ่ามี ครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า <laughs> นะครับ อ่า <laughs> เป็นไงครับ ยืดมั่งก็ได้นะครับ ครับ <laughs> โอ้ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะ เปิดจอมาก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่อุ๊บทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาอย่างล้นหลามเลยนะครับ อ่า มาเลยนะครับ เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ อ่า ได้ข่าวมาว่านะครับ มี บุคคล บุคคลหนึ่งนะครับ จะเล่นงานพี่อุ๊บนะฮะ ด้วยข้อหาทำให้เกิดการแตกแยก การร้าวฉาน หรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนยุแยงตะแคงรั่วทำให้ คนสองคนนะฮะ ไม่ คบค้าสมาคมกับพวกเขานะครับ <laughs> โอ้ย สำหรับตรงนี้ก็ไม่ต้องจะพูดแล้วนะไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับเพราะมันเจ็บคอทุกวันนะครับนะฮะ สิ่งที่กระทำมันแสดงออกมานะครับ อย่างที่เขาบอกว่านิสัยมันเปลี่ยนแปลงได้แต่สันดานมันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือนิสัยดั้งเดิมของมันนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็ไม่อยากไปพาดพิงถึงใครแต่มันต้องพูดเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวมาอีกแล้วว่ามีคนจะดักเล่นงานฉัน โอ้โห ใหญ่โตมาจากไหน บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎหมายนะครับ ฉันไม่กลัวหรอกนะครับ <laughs> บอกว่าจะเล่นงานฉัน กำลังหาหลักฐาน นะฮะเพื่อมัดตัวฉัน จะดำเนินดำเนินตามกฎหมายถ้าเกิดมีหลักฐานในการที่ฉันกล่าวพาดพิง <laughs> เห็นบอกว่า มีการจะส่ง คนมาล้วง รับ จับ <laughs> จับความจริงจากตัวฉันคือจะส่งคนมาเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ เป็นกับดัก นะฮะ อาจจะยั่วให้ฉันโมโห และให้ฉันกล่าวคำพาดพิง ด้วยคำหยาบในทางเสียหายแล้วก็จะอัดเสียง ฉันเพื่อเล่นงานฉัน เชอะ ลูกอีช่างอัด อัดตลอดปีตลอดชาติ ไม่มี สะดุดกันเลยนะเดี๋ยวคงได้อัดกันแน่นอนนะไม่รู้จะอัดอะไรนะในคุกอะ <laughs> นะครับโอ้ยฉันรู้ทัน ฉันเซฟตัวเองนะฮะอย่าคิด แค่คิด ก็ทุเรศแล้ว นะฮะ คุณกล้าทำกับคนที่เคยมีบุญคุณกับคนเหรือครับ คุณกล้าทำเหรอ อืมนรก ยังไม่ต้อนรับเลยนะถ้าคิดอย่างนี้นะครับ <laughs> คิดได้ยังไงอ่ะ จะ เล่นงานฉัน <laughs> เอาตัวเองให้รอดเสียก่อนนะครับเอาตัวเองให้รอดนะครับ ตัวเองก็ยังไม่รู้จะไปท่าไหนนะฮะ <laughs> นะครับไม่กลัวครับ อย่างที่บอกมาฉันก็มี พรรคมีพวกฉันก็มีศักดิ์ศรีฉันก็นักเลงพอนะครับ ก็มี เอฟ ซี ฝ่ายนู้นน่ะเอ๊ะทำไมฉันไม่หยุดฉันไม่หยุดอ้าวถ้าคุณหยุดหรือยัง คุณก็พาดพิงถึงฉันทุกวันน่ะ ทำไมพอฉันพาดพิงถึงพวกมันคุณจะเป็นจะตาย นะ จะเป็นจะตายหาขึ้นมาทันทีทันใดเลยไม่เข้าใจเอ๊ะ โอ้รักมากหลงมาก สงสัย ยอมตายแทนกันได้ไหม <laughs> โอ้ย เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะฮะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันก็เกิดจากตัวเขาเองเขาฆ่าตัวเขาเองเขาทำลายตัวเขาเองไม่มีใครไปปั่นป่วนไม่ไปไม่ไม่ไม่มีใครเป็นนกสองหัวไปยุแยงตะแคงรั่วทำให้เกิดบาดหมางทำให้ต้องเลิกคบกับพวกเขาเพราะเขาทำตัวเอง สังคมก็เห็น สังคมก็รับรู้ <laughs> โอ้ไม่เข้าใจเลยนะเออ ไม่กลัวนะฮะ จะเล่นงานฉัน <laughs> เอาตัวเองให้รอดเสียก่อนเถอะ นะ โอ้คิดแค่นี้เองเนาะ ก็คงจะอยู่ได้แค่นี้นะไม่นานหรอกนะครับ ไม่นานหรอกนะครับ เร็วๆนี้นะฉันก็ได้ข่าวมา อืม ฉันก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในโลกใบนี้นะครับพวกพ้องฉันมีนะฮะโอ้ฉันรู้อะไรเยอะแยะ สำหรับที่ตรงนั้นน่ะ ฉันไม่อยากพูดเองแต่ฉันรู้ทันคุณแล้วกัน ยกเลิกแผนการ ที่จะเล่นงานฉันนะ มันอาจจะเข้าตัวคุณเอง คุณเอาตัวเองให้รอดเถอะค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่มาพาดพิงถึงฉันในทางที่เสียหายกล่าวคำว่าอีกะเทยเฒ่า มาเหยียดสภาพเพศฉันเก็บข้อมูลรวบรวมปรึกษาทนายโนบิตะแล้ววันศุกร์นี้ฉันจะไปแจ้งความประมาณ ห้าหก คน ห้าที่สน.ลาดพร้าว ลาดพร้าวจะไปกับดร.สุรินทร์เมธานี สวยๆยั่วๆเอาสักหน่อยหนึ่งสั่งสอนเบาๆ และอย่ามาโอดควรนะฮะขอร้องขอโทษขอความเมตตาเลยนะ ฉันเอาจริงๆนะ เออ เตรียมเลยเตรียมเงินไว้เลย จะเรียกร้องเอามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรจัดหรือให้ขอทานที่พิการจริงๆ พิการกายแต่ไม่พิการใจฉันจะช่วยนะครับไอ้พวกที่ปากไม่ดีนะครับ ปากสอตอทั้งหลายนะครับศุกร์นี้ เจอกันที่สน.ลาดพร้าว เตรียม รับหมายเรียกจากตำรวจได้เลยนะฮะ เก็บข้อมูลแล้วมีหลายตัวเลย ฉันฟาดไม่เลี้ยงนะครับ นะฮะแล้วไอ้คนที่จะคิดที่จะเล่นงานฉันนะ <laughs> คิดได้ ก็แค่เล็บปลายนิ้วก้อยนะฮะ อืม <laughs> หน้าตัวเมียหรือเปล่าฮะ เออฉันก็ท้าต่อยแล้วมันก็ยังไม่รับคำเลยนะ อย่างที่บอกว่าความคิดแบบนี้นะ เป็นผู้หญิงเป็นกระเทยอะยัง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 ไม่เท่าไหร่เป็นผู้ชายอะมัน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 น่าอายมันเท่ากับหน้าตัวเมียนะฮะ ต้องเอากระโปรงผู้หญิงมาคลุมหัวแล้วนะครับฉันไม่กลัวนะฮะเอาตัวเองให้รอดเสียก่อนก่อนที่จะมาเล่นงานฉันนะครับ <laughs> โอ้ ฉันปรึกษา หลายๆคนแล้ว กล้าเหรอ อืม <laughs> เออถ้าฉันไม่เจ๋งจริงอ่ะฉันไม่อยู่ได้มาถึงสี่สิบปีในวงการนี้หรอก นะ ใครที่ด่าๆก็ระวังนะคะ นะฮะระวังตัวนะคะและอย่ามาขอโทษร้องไห้ฟูมฟายนะคะ <laughs> ด่าเก่งนะนะไอ้อี คีเกรียเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ฉันฟาดจริงด้วยนะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดเฉลยรายชื่อดีไหมคืนนี้ <laughs> อักษรย่อ จะได้หนาวหนาวร้อนๆกันนะครับ โอเคนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีการไลฟ์สดนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่อง อุ๊บ วิริยะ ชาแนล นะครับนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ขอ ขอบอกเลยย้ำอีกทีหนึ่งทิ้งท้ายเลยนะครับ <laughs> ไม่มีใคร เขาทำคุณหรอก นอกจาก คุณ ทำตัวของตัวเอง <laughs> นะครับ นะครับเจอกันแล้วเจอกันนะครับเจอกันนะครับทุกคน